ในเรื่องของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ในยุคของมิเลเนียมนะคะ ซึ่งเกิดมาในภาวะโครงสร้างสังคมที่เปลี่ยนจำนวนขนาดครอบครัวจำนวนบุตรที่น้อยลงนะคะ ภาระที่ยังเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวนี้ก็อายุยืนถูกไหมคะ เพราะว่าเราเข้าสังคมเรียกว่า Age Society นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็อายุเกิน แปดสิบ งั้น The แบกจึงเป็นตรงกลางที่แบกทั้งความฝัน แบกทั้งความรัก แล้วก็แบกทั้งภาระค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับนกอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็มีสาระและความรู้ดีๆ มาให้กับทุกๆท่านอีกเช่นเคย หัวข้อใน อี พี นี้ก็คือ ออมหลักพัน เก็บหลักหมื่น สร้างเงินหลักล้าน แบบคนเจนใหม่ค่ะ และสำหรับ อี พี นี้เรามีแขกรับเชิญ ที่จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือพี่จูน คุณอุมาพันธ์เจริญยิ่ง รองกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่จูน
สวัสดีค่ะ น้องนกค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่จูนมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเราอีกแล้วนะคะ ที่มาจะมาให้ความรู้แล้วก็สาระดีๆใน อี พี นี้ค่ะ พี่จูนคะ อี พี ที่แล้วนกไปอ่านนะคะ คอมเมนต์มาค่ะ
อืม
มีหลายๆคอมเมนต์ทั้งติทั้งชมนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำนะคะ หลากหลายเข้ามาเลย แล้วนกไปอ่านเจอค่ะ คอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นเดอะแบกค่ะพี่จูนเขาบอกว่าเขาเป็นเดอะแบกที่ต้องรับภาระอะไรมากมายเลย
อืม
พี่จูนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ
แหมศัพท์วัยรุ่นมากเลยค่ะ <laughs> น้องๆแต่ว่าถ้าเดิมสมัยรุ่นพี่อาจจะได้ยินคำว่าเป็นแซนด์วิชอ่าคือคนที่ถูกขนาบไว้นะคะ
อืม
แต่ถ้าตัวว่าศัพท์สมัยนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
The แบกค่ะคุณผู้ชมหมายถึงถ้านักเกมเมอร์เนอะที่อยู่ในห้องนี้ก็คงจะเห็นว่าเป็นคนที่ต้องแบกภาระนั่นเองนะคะ ว่าเหมือนเวลาเราเล่นเกมแล้วเราอาจจะต้องแบกเพื่อนที่เจ็บหรืออะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้มาชีวิตจริงพอคำว่า The แบกค่ะให้เห็นภาพก็คือบอกว่ารับภาระที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นศัพท์ที่รุ่นใหม่ฮิตกันก็คือยุคมิลเลนเนียมนะคะ นั่นก็คือ range อายุที่อยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสี่สิบ ปีค่ะ นกอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่า
ตายละ ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่
ยังอยู่นะคะ พี่ไม่อยากบอกว่าเลยแล้วนะคะอ่านั่นก็บอกบอกว่าในเจนนี้ค่ะ ก็เขาบอกบอกว่าเฮ้ยเป็นเจนที่ The แบกเพราะอะไรนะคะ เพราะจะเห็นว่าในเรื่องของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะนะคะ ในขณะที่อายุ ยี่สิบหกถึงสี่สิบ แน่นอนยังมีผู้เฒ่าผู้แก่คุณพ่อคุณแม่ให้ต้องดูแลใช่ไหมคะ และแน่นอนว่าทุกคนก็อยากสร้างครอบครัวนะคะ ก็มีลูกน้อยนะคะ แล้วก็เมียรักนะคะ ครอบครัวนะคะ ที่ต้องดูแลกัน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนตรงกลางจึงเป็นคนที่ต้องว่ารับภาระเยอะนะคะในขณะที่ต้องบอกบอกว่าในโครงสร้างของครอบครัวสมัยนี้ค่ะ พี่น้องก็ลดลงอ่าถูกไหมคะ บางทีอาจจะเป็นลูกคนเดียว หรือว่าอย่างมากเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่าจำนวนบุตรแค่สองคนนะคะทั้งต้องดูแลทั้งคุณแม่ แล้วก็ดูแลครอบครัวตัวเอง จึงเป็นภาระที่ค่อนข้างสูงค่ะ นกเชื่อไหมว่าพอเป็น The แบกนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะ เห็นภาพอย่างนี้เหมือนกันกดเข้ามาไลค์กดมาแชร์กันได้นะคะ ว่าเขาบอกบอกว่าประมาณเกือบหนึ่งในสามเลยนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่ามีความกังวลนะคะที่ค่อนข้างสูงและเป็นกำลังหลักของครอบครัวค่ะ นะคะเพราะนั้นบอกว่าจริงๆแล้วถ้าดูในเจนนี้ทั้งหมดเนอะเรียกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกำลังหลักค่ะนะคะประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือบอกว่ามีความกังวลค่ะน้องนกว่ามีเงินไม่พอใช้
อ๋อ
นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะน้องนกมีความกังวลเรื่องหนี้สิน
อืม
อืมนะคะเพราะอย่างที่บอกบอกว่าช่วง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ มันเป็นกำลังช่วงก่อร่างสร้างตัวเนอะเป็นช่วงที่กำลังมีกำลังนะคะแล้วก็มีความฝันก็อาจจะมีเรื่องที่ภาระในตัวของซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเพราะฉะนั้นมีภาระหนี้สินที่ต้องเยอะนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกบอกว่าในยุคของมิเลเนียมนะคะซึ่งเกิดมาในภาวะโครงสร้างสังคมที่เปลี่ยนจำนวนขนาดครอบครัวจำนวนบุตรที่น้อยลงนะคะภาระที่ยังเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวนี้ก็อายุยืนถูกไหมคะเพราะว่าเราเข้าสังคมเรียกว่า Age Society นะคะก็ส่วนใหญ่ก็อายุเกิน แปดสิบงั้น The แบกจึงเป็นตรงกลางที่แบกทั้งความฝันแบกทั้งความรักแล้วก็แบกทั้งภาระค่ะ
อืม อืมแสดงว่าเขาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องแบบรับทุกอย่างเลยเนาะเหมือนคล้ายๆจะอาจจะมีกดกดดันด้วยนิดหนึ่งใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคำถามที่เขาถามไว้ว่าเขาเป็น เดอะแบก อยู่แล้วเขาจะทำยังไงให้เขาคลายความกังวลใจเขารู้สึกอุ่นใจว่าถ้าวันใดวันหนึ่งอะค่ะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับเขาเขาจะได้แบบไม่ต้องทิ้งภาระหรืออะไรให้กับคนข้างหลังไม่ต้องมีห่วงพี่จูนมีอะไรแนะนำไหมคะ
พี่จูพี่จูนมองว่าในวัยที่อย่างที่บอกอะค่ะต้องเก็บเงินด้วยนะคะแล้วก็ต้องบริหารจัดการชีวิตด้วยและในขณะเดียวกันก็ต้องมีเรื่องของความคุ้มครองด้วยนะคะเพราะว่าเรายังมีบุคคลที่เรารักเราต้องดูแลเนี่ยจริงๆก็อยากจะแนะนำนะคะในเรื่องที่การออมพร้อมคุ้มครองนะคะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้สามารถแบ่งเงินหลายส่วนนึกภาพออกไหมเพราะว่ามันก็มีภาระเยอะนะคะว่าทำยังไงที่จะหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบ
อือฮึ ค่ะ
two in one นะคะก็พี่จูนคิดว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีอย่างพวกกรมธรรม์นะคะที่ตอบโจทย์ว่าสามารถสร้างนะคะในเรื่องของการออมและความคุ้มครองนะคะหรือว่าการที่จะมี protection สูงๆนะคะทุนสูงได้เนี่ยในคราวเดียวกันค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วผลิตภัณฑ์หรือ product ตัวนั้นน่ะค่ะมีชื่อว่าอะไรคะพี่จูน
ก็ต้องบอกว่าเป็น product นะคะที่เรียกว่า hot hit ตอนนี้เลยนะคะคือคำว่า universal life ค่ะอ่านะคะ
อื ม ตัว Universal Life เนี่ยค่ะเอ่อมันมีลักษณะหรือมีจุดเด่นยังไงบ้างคะพี่จูน
ค่ะหลายคนก็อาจจะคุ้นเคยนะคะกับผลิตภัณฑ์ที่เดิมๆที่เราเคยซื้อในเรื่องของความคุ้มครองนะคะแน่นอนค่ะในตัว Universal Life ก็คือความคุ้มครองอ่านะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนกันอันอื่นเลยก็คือได้ความคุ้มครองชีวิตนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คือบอกว่าทุนประกันค่ะน้องนกอันนี้สามารถเลือกได้
ค่ะ อืมออกแบบเองได้เลยใช่ไหมคะ
อืม ออกแบบเองได้นะคะเลือกทุนที่สูงขึ้นได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นในวัยที่เดอะแบกอย่างที่บอกบอกว่าแหมเงินเราก็ต้องบริหารรายจ่ายหลายทางนะคะอยากสร้างทุนสูงนะคะด้วยเบี้ยนะคะจำนวนน้อยสามารถเกิดขึ้นได้
อืม
นะคะอันนี้จะเป็นตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่สองค่ะอย่างที่บอกบอกว่าในช่วงวัยทำงานอ่ะยี่สิบหกถึงสี่สิบน้องนกเสียภาษีไหม
เสียค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถามบอกว่าการสร้างความมั่งคั่งอันนึงก็คือลดรายจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นอันนึงก็คือบอกว่าตัวของ
อืม
Universal Life สามารถหักลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวน
อื
นะคะเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราจ่ายเบี้ยไปหมื่นหนึ่งนะคะหรือตามสิทธิ์ลดหย่อนสูงสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งแสนนะคะก็บอกว่าเงินก้อนนี้น่าจะสร้างสร้างความคุ้มครองสูงนะยังได้อีกเด้งหนึ่งคือประโยชน์ของการประหยัดภาษีนะคะ
โอ้ ค่อนข้างจะตอบโจทย์แบบครอบคลุมเลยนะคะได้ทั้งในเรื่องของความคุ้มครองด้วยนะคะในเรื่องของการเอาไปนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะคะทีนี้มาดูบางคนก็บอกบอกว่าโอ้โหอยากได้ทั้งความคุ้มครองนะลดภาษีแล้วนะแล้วผลตอบแทนเป็นยังไงขาดทุนหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนก็ในช่วง
อาใช่ใช่ค่ะ
สองสาม ปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะคะว่าการลงทุนผันผวนนะคะ Universal Life จึงมาตอบโจทย์ในช่วงนี้จริงๆเลยค่ะน้องนกเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
Product นะคะที่ใน part ของการลงทุนนะคะก็ต้องบอกบอกว่าตรงนี้ก็จะมีการนำไปลงทุนนะคะแล้วก็หาผลตอบแทนที่ดีนะคะแตกต่างจากพวกตัวของ Unit Link นะคะ Unit Link อันนั้นจะไปลงทุนในกองทุนรวมนะคะซึ่งผลตอบแทนเนี่ยจะขึ้นลงตาม performance กองทุนก็จะมีช่วงที่ได้ผลตอบแทนดีเยอะๆนะคะบางช่วงที่เศรษฐกิจผันผวนอาจจะมีความผันผวนบ้างนะคะถ้าเทียบกับกรมธรรม์สามัญธรรมดาอันนั้นบอกชัดเจนว่าได้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่าเท่าไหร่นะคะ Universal Life เนี่ยเกิดมาตรงกลางพอดี
ค่ะ
นะคะก็คือว่ามีการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำค่ะ
อืม
นะคะแต่เปิดให้สำหรับ Upside Gain ก็คือว่าถ้าเราเขาไปลงทุนแล้วนะคะบริษัทเอาไปลงทุนแล้วแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีเรามีโอกาสได้มากกว่านั้นอ่านะคะแต่ว่าในกรณีที่การลงทุนผันผวนอย่างน้อยมี
อือฮึ อ๋อ
minimum guarantee
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นใน part เงินลงทุนนะคะก็คือว่าเวลาเราจ่ายเบี้ยไปบริษัทประกันก็จะมีการหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะเงินเหลือไปลงทุนนะคะ part การันตีนั้นจะอยู่ใน part เงินลงทุนค่ะว่าไม่ขาดทุนนะคะมีผลตอบแทนขั้นต่ำอย่างอย่างของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ
ค่ะ
Product Universal Life ตัว ยู แอล Plus นะคะต้องบอกบอกว่าในเงินลงทุนปีแรกการันตีขั้นต่ำอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ
โอ้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
นะคะของ part เงินลงทุนนะคะแล้วก็ในปีที่ชำระเบี้ยต่ออายุทุกๆปีต่อไปก็การันตีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยได้หลายเด้งนะอ่านะคะทุนคุ้มครองสูงเมื่อกี้ที่เราทวนกันนะคะภาษีนะคะแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวที่บอกว่าการันตีผลตอบแทนนะคะอีกประโยชน์หนึ่งค่ะที่บอกว่าดีสำหรับ Universal Life ก็คือว่าหลายคนเนอะอาจจะมองเรื่องเดี๋ยวนี้ห่วงเรื่องสุขภาพถูกไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
นะคะตัวนี้ก็คือสามารถว่าอาจจะออกแบบนะคะให้แนบกับสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพได้ด้วยนะคะแล้วก็ในการที่จะแนบสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพค่ะลักษณะการจ่ายเบี้ยเนี่ยเราออกแบบได้เลยแล้วก็จะเป็นเบี้ยคงที่ไปตลอดอายุสัญญานะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่มีความแตกต่างนะคะจาก
อืม อืม
Product ทั่วไปเนอะกรมธรรม์ที่เป็นแนบกับ Whole Life นะคะตลอดชีพนะคะหรือว่าสะสมทรัพย์ซึ่งเบี้ยสุขภาพจะมีการปรับขึ้น
ค่ะ
นะคะจะเป็นลักษณะนั้นค่ะ
อุ๊ยเท่าที่ฟังนี่คือมีจุดเด่นนะที่น่าสนใจค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เราสามารถออกแบบให้มันเข้ากับความต้องการเข้ากับแต่ละยุคแต่ละวัยได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
งั้น งั้นต้องถามเลยว่าถ้าเป็นเดอะแบกแรกค่ะเดอะแบกที่เขาเป็นแบบรุ่นวัยรุ่นนิดนึงเด็กๆอายุยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาต้องการออกแบบอะค่ะแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะสามารถทำได้ไหมคะพี่จูนหรือว่ามีมีตัวไหนบ้างไหมคะ
อืม อันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะน้องๆ เพราะว่าต้องบอกบอกว่า The แบก อย่างที่เราบอกเนอะว่าภาระเยอะ
ค่ะ
ต้องการความคุ้มครองสูงนะคะ Universal Life เนี่ยใช่เลยนะคะ ยู แอล Plus ที่จะตอบโจทย์นะคะสำหรับในกลุ่มที่เริ่มต้นทำงานเรื่องนี้ก่อนนะคะอายุประมาณเท่าน้องนกป่ะเนี่ยนะคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ อาจจะเกินมาสักสองสามปีค่ะ
นะคะก็บอกบอกว่าแนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมที่ใครอยู่ในวัยเริ่มต้นทำงานนะคะอายุประมาณสัก ยี่สิบห้า ปีค่ะนกนะคะเราอาจจะออกแบบนะคะที่เรียกว่าเป็นเรียกว่า
ค่ะ
starter
อืมตัวเริ่มต้น
นะคะตัวเริ่มต้นเลยนะคะอย่างที่บอกก็คือบอกว่าเริ่มจ่ายเบี้ยเนี่ยประมาณเดือนละพันค่ะ
ฮะเดือนละหนึ่งพันทำได้ด้วย
อ่าเดือนละหนึ่งพัน นะคะปีหนึ่งก็สิบสองเดือนก็คือเบี้ยปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะนกทราบไหมจะสามารถนะคะสร้างทุนประกันนะคะได้สูงอยู่ประมาณห้าล้านกว่าเลยทีเดียว
ค่ะ โอ้โฮห้าล้านกว่าเลยแสดงว่าสมมุติถ้าเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาครอบครัวเขาคุณพ่อคุณแม่เขาก็อ่าสามารถนำเงินตรงเนี้ยนะคะยังไปใช้จ่ายได้อยู่นะคะก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะสูงเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะเราก็อาจจะออกแบบนะคะว่าตรงนี้เนี่ยให้มีการชำระเบี้ยนะคะก็ต่อเนื่องเนอะถือว่าเป็นสร้าง protection นะคะก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยยี่สิบปีนะคะยี่สิบปีเนี่ยจะสร้างความคุ้มครองได้ประมาณจนถึงอายุถ้าคาดการผลตอบแทนนะคะว่าพาร์ทเงินลงทุนอยู่ประมาณสัก
อือฮึ
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกบอกว่ามีที่จะสามารถ cover นะคะไปได้ถึงอายุประมาณหกสิบปีนะคะแล้วก็สร้างในเรื่องของความคุ้มครองหลักประกันให้กับครอบครัวได้ประมาณห้าล้านกว่าค่ะ
อืม โอ้โฮค่อนข้างเยอะเลย งั้น เดอะแบก กลุ่มถัดมาค่ะพี่จูนจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเริ่มทำงานมาได้สักพักแล้วอานะคะรายได้หรืออะไรของเขาเนี่ยค่ะก็น่าจะเพิ่มหรือเยอะขึ้นมา
ค่ะ
ด้วยนะคะแต่รายได้เพิ่มภาระก็ต้องเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันถ้าอยากจะเอ่อ ทำตัวเนี้ยอะค่ะเมืองไทย ยู แอล Plus ของเราตัวเนี้ยอะค่ะก็ทำได้ด้วยไหมคะหรือไม่มีแพ็กเกจไหนแนะนำไหมคะ
ก็ต้องบอกบอกว่าจะเป็นแพ็กเกจที่เรียกว่าเมื่อกี้เราเป็น ตัวของ starter นะคะก็จะเป็นที่เรียกว่า
ค่ะ
standard ค่ะนะคะอันนี้เรียกว่าเหมาะกับคนทั่วไปเลยอายุประมาณสักสามสิบห้าคุณผู้ชมถ้าฟังอยู่อายุสามสิบห้าอันนี้ต้องฟังดีๆเลยนะคะว่าตอนอายุสามสิบห้ารายได้เราก็จะเพิ่มละนะคะเราอาจจะมองว่าชำระเบี้ยเดือนละประมาณสัก
อืม
หกพัน อ่าปีหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะชำระเบี้ยวางแผนกันไว้สักสิบปีนะคะตัวนี้เนี่ยก็จริงๆต้องบอกบอกว่าสามารถค่ะสร้างหลักประกันให้ครอบครัวได้ประมาณแปดล้านบาทนะคะไปจนถึงเราก็วางแผนไว้ว่าอาจจะจนถึงอายุสักใกล้ๆเกษียณนะคะหกสิบนะคะยังไงสามารถลองที่จะไปออกแบบของคุณได้เองนะคะอันนี้คาดการณ์ที่ผลตอบแทนการลงทุนอยู่ที่
ค่ะ อืม
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะนะคะเป็นประมาณการนะคะ
อืม
ก็ต้องบอกบอกว่า แปด ล้านอ่ะใครกำลังที่บอกว่ามองถึงเรื่องผ่อนรถผ่อนบ้านนะคะ แล้วก็ยังเป็นกำลังหลักในเรื่องของการส่งลูกเรียนนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าเงินหลักพันต่อต่อเดือนนะคะสามารถสร้างหลักประกันหลักนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
หลายล้านให้กับครอบครัวได้ค่ะ
อือฮึ อืมก็ดีเลยนะคะสมมุติว่าถ้าคนคนนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาคนข้างหลังก็จะได้ไม่เดือดร้อนลูกยังมีเงินเรียนหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยต่อไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่แน่ๆเลยที่บอกว่าพอเราอายุเพิ่มขึ้นมาด้วยเนี่ยภาษีก็เริ่มขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าโอกาสในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ
อือฮึ อ๋อก็สามารถเพิ่มขึ้นปรับขึ้นตามเบี้ยที่เราจ่ายไปด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค งั้นกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่พี่จูนบอกว่าประมาณอายุ สี่สิบ สี่สิบ กว่าๆโนคิดว่ากลุ่มนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นหัวหน้างานเนาะ เป็นผู้บริหารแล้ว หรือบางคนก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ โนคิดว่าภาระกลุ่มนี้น่าจะเยอะสุด ดังนั้นความคุ้มครองเขาก็อาจจะต้องเยอะตามไปด้วย มีไหมคะพี่จูนแพ็กเกจดีๆสำหรับเขาอะค่ะ
โอ้โห มีแน่นอนค่ะ น้องนกก็ต้องบอกบอกว่าเป็นแพ็กเกจที่เรียกว่า Supreme ค่ะนะคะ เราก็เป็น Starter Standard และตอนนี้กำลังจะพูดถึง Supreme ค่ะนะคะ Supreme ก็คือมองหาคนที่อายุประมาณสัก สี่สิบ อาจจะขึ้นมาเป็นระดับที่แบบว่า Management ละนะคะนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ประกอบกิจการแล้วก็ Success นะคะ มีฐานรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะ ความกังวลในเรื่องของความเป็นห่วงนะคะ หลักประกันครอบครัวย่อมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แนะนำเลยว่าถ้าลองออกแบบนะคะ ว่าถ้าอายุสัก สี่สิบ นะคะก็ต้องบอกว่าจ่ายเบี้ยเดือนละหมื่นอ่ะปีหนึ่งก็แสนสองนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ สิบ ปีก็เป็นคูณไปก็คือเบี้ยทั้งหมดประมาณนะคะล้านสองนะคะ แต่สามารถสร้างหลักประกันนะคะ ทุนประกันนะคะ ได้อยู่ที่ สิบแปด ล้านค่ะ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นถามบอกว่า เอ๊ะ ระหว่างทางที่เราจะต้องเก็บเงินหลายๆล้าน เพื่อให้เกิดเป็นความคุ้มครองให้กับครอบครัว ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเบี้ยในส่วนหลักหมื่นก็สามารถสร้างทุน สิบแปด ล้านได้ในทันทีนะคะ
อืม
เรามองว่าจ่ายเบี้ยสัก สิบ ปีนะคะ แล้วก็ความคุ้มครองนั้นก็ไปหยุดตอนสักช่วงใกล้เกษียณนะคะ ช่วงเกษียณ เพราะว่าตรงนี้ก็มองว่าภาระเรื่องบ้าน เรื่องรถ หลายคนอาจจะส่งลูกเรียนต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะหมดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าจะตอบโจทย์เลย แล้วก็ถ้าเป็นระดับที่เป็นผู้ประกอบการคนที่สำเร็จเนี่ย อันนี้ก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เพราะว่าตัวของ ยู แอล Plus เนี่ยนะคะ สามารถใช้ในตัวของตัวลดหย่อนภาษี สิบ ปีนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกบอกว่าเงินที่จ่ายค่าเบี้ยค่ะสำหรับตัวของแพ็กเกจพวกนี้นะคะ นอกจากจะได้ความคุ้มครองทุนสูงแล้วยังได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยค่ะ
อืมเท่าที่ฟังพี่จูนมานะคะน่าสนใจทุกแพ็กเกจเลยค่ะนกคิดว่าสามารถตอบโจทย์คนได้แบบทุกเจนนะคะแล้วก็ทุกวัยได้มากเลยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะสามารถออกแบบได้ตามความต้องการเลือกได้ทั้งการจ่ายเบี้ยระยะเวลาแล้วก็เลือกทุนประกันได้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่จูนมากๆเลยนะคะที่ได้มาให้ทั้งสาระดีๆแล้วก็ความรู้นะคะให้กับพวกเรานะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะพี่จูนว่า อี พี ถัดไปนะคะพี่จูนก็จะได้ให้เกียรตินะคะมาให้คำแนะนำแล้วก็ความรู้นะคะกับพวกเราอีกนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ รายการ mInsight Talk ของเราใน อี พี ถัดๆไปนะคะ เรามาติดตามกันดูนะคะว่าเราจะเอานะคะ สาระดีๆ และความรู้อะไรมาฝากกับทุกๆท่าน ยังไงก็ตามอย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับรายการ mInsight Talk ของเราด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ